สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็ ผมพามาเลยขั้นตอน อ่าต่อไปของงานก่อสร้าง บ้านปากกาไส้จันเดียว ตอนนี้ที่ตั้งงานต่อหม้อ ดำเนินการไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นขั้นตอนการปรับ ปรับดิน กลบดิน ให้อยู่ที่ระดับตองคาน จัดลาง เราจะเครื่องจักรเข้ามาช่วยครับ ปกติตรงตำแหน่งที่ รถ ปรับอยู่ก็เป็นตำแหน่งที่เราจะวางคาน ต่อหม้อมันก็มาสูงสูง ต่อหม้อเสร็จแล้วมันต้อง เสร็จแล้วมันต้องเท่ากันแต่ว่ามันจะมีงานก็ต้องโยอยู่ขนาดของ อ่าหน้าตัดคานกันครับ ส่วนบ้านหลังนี้คานชั้นล่างก็มีแก่ตรงตำแหน่งที่ช่างก็ยืนอยู่ มันก็ ต่อหม้อต่อไปก็ ขึ้นไปเป็นเสาเลยครับ ไปรับเสา เขาเรียกว่าเสาชั้นหนึ่งครับ อันนี้ชั้นล่างชั้นหนึ่งเรานับเป็นเป็นชั้นลอยคือพื้นที่ใจร้อยครับ เรานับเป็นชั้น เป็นขั้นตอนต่อไปในการ ก่อสร้าง ก็เดี๋ยวเราจะวางถังบำบัด เพราะว่าเครื่องจักรก้าวมาครับเราต้องใช้เป็นประโยชน์ครับ เราต้องวาง ถังบำบัด พร้อมไปเลย พร้อมปรับดินงานเคลียร์ดินก็ต้องใช้เครื่องจักรให้คุ้มค่า ตรงตำแหน่งนี้การทำบำบัดเราสามารถย้ายตำแหน่งได้ ก็ไม่จำเป็นต้อง หาพื้นที่ในแบบอย่างเดียวก็มันอยู่ที่ความเหมาะสมพื้นที่หน้างานกันครับ อย่างเช่นตอนนี้คืออุปสรรคของ ในการวางทั้งเมื่อแรงเช่นว่ามันติดอาการเดิมอยู่ก็ยังคงใช้อยู่เราก็ต้องย้ายมาอยู่พื้นที่ด้านล่างตรงตำแหน่งประมาณนี้ เราจะปรับ เข้ามาเรื่อยก็เดี๋ยวมาวางตั้งบำบัดกันต่อ ซึ่ง งานที่เมืองการไม่ได้ลงหน้าก็คืองานโคกเล็กดัดเล็ก ตอนนี้เขากำลังโคกเล็กกันจะล้างอยู่ครับ นี่ ในว่าผม วันนี้เข้ามา อยู่ใกล้ตือใกล้ผมอยู่หน้าที่ควบคุมดูแล อาคารทั้งหมดไอ้ดำเนินไปตามแบบแผนครับผม อย่างไรก็คอยติดตาม และขั้นตอนต่อไปนะครับผมขั้นตอนนี้ก็ ก็ฝาก ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันเยอะๆนะครับผมมีอะไรแนะนำเข้ามาในคอมเมนต์ได้ครับผม วันนี้ก็ขออนุญาต ลาไปก่อนแล้วติดตามชมกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ